พี่ครับ ผมพาพวกมาแล้วพี่
สวย เป๋พี่ การเป็นมาเฟียที่ดีเนี่ย มันจะต้อง
มันต้องทำให้ทุกคนเนี่ยศรัทธาเราให้ได้เข้าใจหรือเปล่าเราต้องโหด เราต้องเหี้ยมเราต้องซาดิสไว้ก่อนอะถ้าเกิดเราไปเจอเจอใครมาเนี่ย
เหล่ มึงลองไปตบอีแก่นี่กูดูดิ
อีแก นี่แหละอยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้ดอกนี้สวยนะครับ
กูไม่ทำอะไร
นี่คือเหล่ครับ
เยี่ยม
บอกแล้วไอ้เหล่ไม่โหดครับ เป็นไง อย่าให้มันลงมือครับไอ้เหล่ลงมือแล้วเป็นเรื่อง
มึงเป็นอะไรของมึง กูไม่ทำอะไรพวกมึงไอ้ที่มึงทำกูล่ะ กูให้พูดทำให้ พี่อาร์ตดูดิ ปากฉี่กูแล้วเนี่ย พี่ต้องช่วยนะ
มึงพาใครมาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
ตามพี่ก็ไปดีครับ แต่ผมก็พานางเป๋มาด้วยนะ
พี่ครับ ผมขอแค่ตัวให้เลยครับ
จะไหวเหรอ
เดี๋ยวผมตบไอ้นี่เอง
นี่มันไอเสือซอยสี่นะ
ซอยสี่ปูมันทั้งซอยแล้วซอยอื่นนะซอยอื่นเฉย
ๆว่าไงครับพี่ ไอเสือ ผลักพี่ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยผลักพี่ผลักพี่เร็วสิ พี่ มันเป็นเพียงแค่ยกแรก มาวัดผลกันไม่ได้หรอกไอ้เสือ
พี่อาร์ต
เสือปล่อยพี่หน่อยปล่อยพี่ ได้ เห็นไหมหยิบไปหยิบไปเลย โอ้ย พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอแล้วเออเออ ดูสิเห็นไหมหยิบไปหยิบไปเลย
ไม่พอ
ไม่พอใช่ไหม เป่าเสื้อเป่าเสื้อหยิบไปดีมากหยิบไปเลย ยังไม่พอใช่ไหม หมดแล้ว ก่อนไปขออีกทีนะ เฮ้ย พวกไว้ยังเหลือร้อยนึง
พี่เหยินนี่ร้ายจริงผมยอมแล้ว
พี่ยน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 
กะจะไม่ให้เลือดเลอะมือแล้วนะ ครับพี่
พรุ่งนี้ พาพวกมันไปเจอที่ออฟฟิศ
ได้ครับลูกพี่ เวลาไปพบลูกพี่ของฉันเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะว่านอนสอนง่ายเข้าใจหรือเปล่า understand
ครับ
ดีดีดีเฮียครับพี่เป๋มาแล้วครับเฮีย
เฮ้ย
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ เฮียอยู่ไหนวะ สวัสดีครับเฮีย
เก้าอี้ไปให้เขานั่งสิ
ได้ครับเฮีย
พวกมึงสองคนไม่ต้อง นี่เป็นงานแรกของพวกมึง
รูปอะไรวะหนาจัง คนไหนวะ
คนนี้
ไปจับมันมา กูจะเรียกค่าถ่าย
โอ้โหที่หายเลยงานแรกก็ผิดกฎหมายพี่ เอา
เฮ้ย เรียกค่าถ่ายเลยเหรอ ฮะ นี่มันผิดกฎหมายนะเว้ย ฮะตำรวจจับได้ทำไงอะติดคุกกันหัวโตสิ ได้ครับพี่
พวกมึงไปกันได้ละ
เฮียครับ แล้วเราเนี่ยจะไว้ใจพวกมันได้เหรอครับ
ก็มึงเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ ให้จับตัวไปเรียกค่าไถ่อะ
โอ้ยโทษทีฮะ หนูลืมตัวไปหน่อยครับผม เอ้าเฮียโต๊ด เฮียครับ ผมหัวเราะได้ไหมครับ
แล้วตัวมึง
พร้อมไหมทุกคน
พร้อม เฮ้ย พี่เหยิน
อะไร
ไอ้เหล่มันตามไม่เหล่
เอ้า เฮ้ย ทำไมตางไม่เหล่วะ
พักสายตา
พักสายตาก็ดีดิมันก็พักตลอดไปตามันจะได้ไม่เหล่
เออ
อ๋อไม่ได้หรอกพี่ พักแล้วไม่เห็น แม่ ชัดเป๊ะเลย พี่ ไอคนนั้นแน่ๆดูท่าทางมันรวยกว่าเพื่อน
ไปจัดการ
โอ้โห นี่มันเก่งสุดๆเลยนะครับพี่
เรียบร้อยครับเฮีย
เอามันออกมา
ได้ ออกมาเฮียก็ดูหน้าหน่อยดิหน้านักเหรอมึงอะฮะใช่หน้านักเหรอ
กูมีข่าวดีจะบอกพวกมึง
เฮ้ย ข่าวดี ทำงานสำเร็จอย่างน้อยๆมันก็มีรางวัลเว้ยเป็นก้อน
เป็นแสน
อืมระดับเฮียสองแสนกว่า
นี่มันน้องกู
โอ้ยคุณหนูตอนครับผมติดสะอ่วมเลยนะครับเนี่ย คุณหมอครับ ตอนด้วย ไป